เรามาเล่นโหมด Fire in the Hole กัน ซึ่งใช่ผมเลิกแล้วอ่ะ มา มา โอเค เพลง easy อยู่แล้วสำหรับผม ในโหมด hard นะครับ อ่า อืม ผมอาจจะตั้งสมาธิหน่อยนะครับ ถ้าเสียงเกมดังไปขอโทษด้วยนะครับ ลดเสียงเกมดีกว่า โอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงเพลงก็ขอโทษด้วย เอาล่ะ ก็มาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ เลยมา easy อยู่ มา อืม ลูกศรแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอกวอเตอร์โฮเซ่ น่าอี อืม โอเค เพลงรัวมาก เพลงรัวมากเลย เริ่มรัวแล้ว โอเค ดูต่อ เพลงยาวนะสำหรับเพลงนี้ อืม เพลงยาวมาก อ๋อ หมอเต เต เว มา อืมโคตรเพราะเลยเพลงนี้ ชอบเสียงเสียงวอเตอร์ฮอตเต้นะ คลิปนี้เล่นสองเพลงจริงๆนะ คลิปที่แล้วไม่ได้เล่นสองเพลง <laughs> ขอโทษด้วยสำหรับคลิปคลิปที่แล้วครับ หาเพลงนั้นไม่เจอ ขอโทษ อืม เมื่อกี้เริ่มเริ่มรัว ภาพไปหนึ่งตัวเลยแหละ อืม ยี่เกือบไม่ทัน ไม่มีเวลาให้เกาหัวเลย easy อยู่ มากลัวตัวเตะเฮ้ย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 อะไรอ่ะ โอ้ หยิบไมค์มาแล้ว ในที่สุด มา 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 อืมอืม อืมอืม มา Fire in the hole ยาวจังเลยเพลง ดูหน้ามันดีโคตรเกลียด รู้มันรันหล่นเลือดด้วยอ่ะโคตรโกง เหมือนเมื่อที่แล้วเลยแต่ดันน้อยกว่านะรู้สึก หนูบอลเฟนทำปากด้วย อืมต้องการสมาธิตอนนี้รัว อืม อืมโคตรรัว โอ้ นี่มันรัวเกิน ทำไมมันรัวอย่างนี้ ทำไมมันรัวจัง โอ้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 โหโอ้โหโอ้โหโอ้เริ่มตามไม่ทันแล้ว เอาเร็วคูณสี่ด้วย โคตรยาก อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้เยอะจังเร็วเกิน เอ้ยจะตายไม่ได้ไม่เลยไม่เลยมามา Fire in the hole โอ้มา โคตรรัวโคตรดันหลอดเลือดอีกโคตรชอบไม่ชอบเลย ดูมันร้องเก่งกัน อะ โอ้ ฉากคาซีน <laughs> โอ้เหนื่อย โอ้ โอ้ไฟไหม้ ฉากคาซีนที่ถูกวาดมา มุ่งลงไปร็อกออเดกราว Forward the hall โอ้ยอยู่ โอ้ โอ้ อ่ะ อ่ะไงต่อไงต่อ จบแล้ว ยังไม่จบอีกต่อ ดูดิฉากดิอืมยิ้ม ยิ้มกว้าง ไปออกไป
Play the best.
สองกันเลยดีกว่านะครับมาแล้ว Rock on the Ground นั่นเอง ครับ
มียี่สิบสี่คนครับ ผู้ชายสิบสาม
โอ้รัวนะรัวอยู่
มีสามสิบเจ็ดคนครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นครับ มันเท่าเดิม
อืม มา Rock on the Ground ผมชอบเสียงมันนะพอดี นี่แค่บทเฟรดีคนเดียว
ผู้ชายสิบสามลูกเล็ก
เอาละสำหรับมอนนี้ก็น่าจะ easy เรานะ โอ้จะไม่ยากเหมือนตอนเมื่อกี้ <laughs> เกือบไม่ตายเกือบตายแล้วไง
ต่างโรงเรียนไหม
มา หมวดห้าเหมือนกับเมื่อวานเลยนะก็เลยอาจจะยาก
ในที่สุดก็ได้เล่นเกม
เพราะดังกล่าวนี่โคตรโหดเลยรับรัวมาก โอ้โหอืมเมื่อกี้ก็หัวอยู่เลย โอ้โอ้โอ้โคตรรัว มา โอ้โหดูจริงๆนะพูดตรงๆไม่โกหก โอ้ เริ่มไม่ไหวแล้ว เพลงแรกเอ้ยนี่แค่เพลงสองเองนะเว้ยถ้าหมดนี้อัปเดตเพลงสามก็มามาจากไหนเนี่ย โอ้ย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  ครับ ป๊าป้าลูกอัดคลิปอยู่ <laughs> แต่ละผู้ชมเมื่อกี้มีคนเรียกผมครับ แต่ผมก็ยังไม่ตาย อืม หายไปยี่สิบสามตัวแล้วเพลงที่ยากที่ได้ อืมโคตรรัวเพลงอะไรเนี่ยรัวจังเนี่ย มา ถ้าทุกคนไปลองเล่นมันรัวจริงๆนะลองมันลองโหลดเล่นดูดิ เอออ่ามาแล้วคงคงผ่อนคลาย โอเค ลูกสมัยมาเยอะแล้วผ่อนคลายได้เนี่ย เออนั่นแหละ Rock on the ground Run the hall มาแล้ว ต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว มามามา นี่ไงชักเลือดอืม หลอน โอ้ ลืมกดแพ้ เออถ้างั้นเดี๋ยวผมตัดฉากกลับมาฉากเดิมนะครับ ครับแล้วก็ฉากเดิมครั้งแล้วมันก็ต่อยกันแล้ว มามาห้ามพลาดอันนี้ พอพลาดแม่นนิดเดียวก็ตายเลยนะดูเลือดด้านบนดิ ต้องกดกดกด มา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 อืมอืมโคตรรัว ไม่พักนิ้วไม่พักนิ้ว มาต่อยกันต่อยกันต่อยกันไอ้อ่ะโอ้ยอาย โอ้บอลเฟนรับรัว อืมโคตรรัวโคตรรัวอืม อืม เพลงนี้รู้สึกง่ายกว่าฟังวันฟัก <laughs> ยากง่ายกว่าเพลงที่แล้วนะครับ ก็ easy อยู่ โอเคมามามา มามามา โอเคมาหันหลังมาเลยบอสเฟน นั่นแหละ ไป เออ โอ้ อืม เพลงแทบฟังไม่รู้เรื่อง อืม โอ้ มันดันเลือดโหดจังเลยอ่ะโคตรเร็ว มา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  โอเคนิดเดียว ก็จะแพ้ไม่ได้ เกมจะจบอยู่แล้ว มา มามา โอ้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 ลูกศรโคตรรัวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ไฟไฟไฟ ไฟโห ฮอ ดูมันดันเลือดดิ ไม่แค่ไม่ได้พักเลย โอ้โคตรรัว มาดูลิจะไหวไหม เมื่อกี้ดันลืมกดลูกศรเลยตายโห อืม มามา มามา มามาลุยลุย อืม อืมอืม โอ้ จบเพลงแล้ว โอเค อ่ะงั้นเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บาย